สบายดีหมดสุขสุขคนที่เข้ามาให้กําลังใจซองบันนาผู้ขอาวยบนดี้มือนี้ก็มาหอดเงินกับู้ดีคํมทุกคนแล้วกับสิไปอเอาน้ำเลยไปแนวใดไรติดตามไปทุกคนมาเรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องยากอยู่รปเซียทุกคนเอาน้ำนะ <c oughs> มาเต็มแม่หักว่สามารถเอาน้ำได้ทุก่อนได้ บรรยากาศยามแรง ว่าเป็นอย่างน้นนี้เขาจึงได้มาเอาน้ำเพราะว่ามาแล้วน้ำยู่เงือนนั่นน้ํา้ำบุไฟบุหมาทุกคนน้ำบุงูว่าเป็นอย่างน้ำบุหมาโมนี้ได้มาเอาน้ำใ้เอาจากสองทุกคนมาห้องแล้วน้ำน้ำบุหมาจเป็นได้เอาน้ำทุกคนเอ้ยน้ำนี่โบได้มีสิคาใช้ใจอย่างนลยเอาฟรีเลยทุกคนแต่เขาปูเอาเป็นน้ำบดานได้่ทได้ปูเสียแห้ง Đây <laughs> Không có ừ, ngay như nó Nên bắn nâng ở đây nó Đưa vào chừng <cười> <cười> <Bát đỉa cười> Rồi chẳng này Ăn tăng mặt rồi đấy Bắt điều rồi nó nhờ, ขันอยู่บ้านเฮานี่ต่อน้ำบูมมาไป้ซุปด้วยเนาะน้ำอยู่ห้องบูมมาไดเอาน้ำนี้ไปใส่รถแยกขับเด้อวันทีได้มาเริ่มมาซาดเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เด้อซีด้ไปเอ็กซ์คลูซ์งามงให้ทุกคนได้เบิ่งอย่างมาเอาน้ำุกคนเอ้ยฝนพวกไก่ป็นไหนดอกประมาณลักนึง บวัน่นก็นถือว่าสะดวกสบายเนาะเราบ่ามีน้ำซักอันนี้เนาะรถไตไเอินไบคือกับเวลาเข้ามาขับขันแนวนี้แหละคนนึงได้รับน้ำปลอดุกเนาน้ำปลอสตุกแล้วทุกคนเลยพอดีมาเฮือนทุกคนเอ้ยเรามาไปเบื้องน้ำสำน้ำบูม,มาแล้วก็นจะเป็นได้มาเอาน้ำทุกคนเลยดึยืดๆกันได้ไหมน้ำสองตุกเท่าอีสิบลิตรเอเอสิบลิตรตุกละห้าลิตรเนาะก็บสีเมือทุกคนเลย ย่างกระบืไก่ดอกประมาณลักหนึ่งคนนี้ย่างมานี่เพราะว่าเพิ่นก็มีน้ำบาดาลแบบบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอีหยังเอาก็มากดเอาใหายจากใดก็มากดเอาไปใซดถ้าเขาไปกดยูฮานก็ถือว่าเสี่ยงเงินเป็นคำได้เสี่ยงเงินคนเลยมาเอายูน่นี่แล้วก็เอาฟรีแล้วก็มืดๆด,ด้ยทางแถวนี้นะทุกคนเี่ เคต็ดหอยู่ก็เป็นเคตสานเมืองโบมันเคล็ตัวเมืองทุกคนจ็เป็นเคตสานเมืองก็สองคนเปียงกันหิว้วชีวิตไก่บ้านสวดสิได้มาฮอดเทือนกับคำม,มืดเสนย ยันบบมีน้ำใสทุกคนยันเดึกแล้วเขากะโบคอยจะออกมาเดึกดืืนหลยเขากะโบ,บลึงได้บ้านเถินแต่งกินปลาไว้แล้วก็มาเอาน้ำสองคนไว้เพื่อไปใส่น้ำพัดบ,บ่หมาคนเอ้ยสวัสดีน,น้ำบ่หมาหมือน,นี้เนะากบโบหงคนกับโบ,บ,บได้แจงเลยโอ้ยังหนาวทุกคนช่วงนี้ก็ได้นเบองหิมะอยู่ล่างข่าวนข่าวเพื่อ มืดซื่อเลยทุกคนถ้าแจ้งเป็นมืิเวณนี่บางงามๆคนนี่ไปยังเป็นยังหนักวะเอาไปน้ำไปไว้ไส้ทุกคนยันเวลากลางค่ำกลางคืนยันมันเ่อมันมีเดื่อเขาเข้าห้าาองน้ำบ่เห็นยัง เห็ดสุกเสิรนมบมีน้ำโบได้ทุกคนเอ้ยนี่ก็เป็นวิวบ้านเพิ่นทุกคนเอ,อ้อยยามค่ำคืน นี่แหละชีวิตชีวิตมาอยู่บ้านเพื่อนคนเลยชีวิตต่างแดนเป็นไก่บ้านบางครั้งก็ลำบากบางครั้งก็สบายอา๋อเมื่อจินเข้าจินน้ำคนบ้านนี้นะเอาสีทายไปจนหอวห้องคนเลยเข้าห,ห้องนี่ห้องเขาอยู่แค่น,นี้ เป็นจะสีบ้านเพิ่อนอากาศหนาวหลดล้างอ่างหาเพื่อนกับจอดไใจจะสีเลยได้ทุกคนเลยเพิ่นกับโบมีบอนจอดคือสถานที่บบมีให้จอดได้จอดตามเลียดทางเสร็จแล้วห้องล่าเด้อทุกคนอเ,คเอาขอบใจ FC ทุกคนให้กำลังใจคันมันมาอยู่รัเสเซียนี่คันมันลืมมันกระเจะแล้วมันโว อายุโดนนี่แข็งบ้านเพิ่นกับแปเอวน้ำทุกคนเลยน้ำบูมาดิจําเป็นได้ไปเอาเพิ่นกันไ้้